สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู้คู่สู้คนสู้หมองสู้บอล สบายดียามเศร้าเศร้าพี่น้อง พบพ่อกันคือเก่า กับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เมนูแซ่บของเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายเปิดมาแล้วก็ได้เนาะ เอ้อพี่น้องได้เบิ่งด้วยกัน นี่พี่น้อง ต้มไก่พี่น้อง เมนูต้มไก่เฮา น้ำบ่ทันฮ้อนพี่น้องอดใจรอกันแป๊บนึง นะขึ้นไปก่อน เนี่ยวัตถุที่สิใส่น้ำกันก็ได้มี ใบมะขามอ่อนพี่น้อง แล้วก็ ใบมะฮูด เนี่ยพี่น้องเอ้ยเกลือลงก่อนพี่น้อง เกลือลงก่อน แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ เอารสดีใส่ก่อน ใส่รสดี นี่รสดีเฮา แล้วก็ใส่ หัวใจไข่เฮาลงก่อนแล้วพี่น้องใบมะขามอ่อน ลงไป เป็นนัวไปใส่น้ำลังพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นนัวเฮาพี่น้อง นี่เป็นนัวเฮา สูตรโบราณพี่น้อง หอมแล้วลูก โอ้ ใส่เข่าในจักหน้อยพี่น้องเอ้ย จังนัวเพิ่นว่าสูตรโบราณเนาะ ต้มไก่ใส่เข่า แล้วมันสิผุมันสินัวเข้ากันนี่พี่น้อง อ้าวน้ำร้อนแล้วพี่น้องมาดิ ใบหูดลงก่อน พึกใบมะหูด ตรึบโอ้ยเอาไก่ลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บนึง อ่าตอนไก่เฮาซับเรียบร้อยพี่น้อง คอยดำลงไปมือเดียวพี่น้องเอ้ย ภาพก็สิบ่ชัดเล็กน้อยเด้อพี่น้องเอียงใส่เอียงขวาเอียงน้ำเอียงน้ำกล้องนะพี่น้องเด้อ เปิดเธอพี่น้องเอ้ย พูด ไปนวดลงก่อนพี่น้องวันนี้ เนี่ยไปนวดใส่ก่อนจักหน่อย เพราะว่าเขาใส่เข่าใส่น้ำนวดได้ที่แล้ว
ใช่ก็บ่ใช่อยู่เหรอ ได้แล้วแจว เอ๋
เปิดเธอพี่น้องเอ้ย ควันกุ๊บเลย ต้มไก่พี่น้องเนี่ย โอ้ยคัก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 
น้องอ่ะ
ปลาดาราเฮาลายได้พี่น้องมื้อเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
ไอเจมอยู่ใช้มื้อนี่
น้ำปลานุ้ย
ปลาเถอะสิพากันไปทาง
เป็นลูกค้า
ใด ลูกก้ารับจ้าง
แม่น
มัดละ
วันละสองบาท
ได้จังมัดวานนี่
ได้ร้อยสามสิบ
เออ วานนี่ร้านสาวไปลูกก้ารับจ้างพี่น้องเอ้ย เฮาเราบ่ฮู้ใช่ไหมเฮาก็ไปท้ายถ้ำเลยพี่น้องเนาะ ต้มไก่พี่น้องเรียบร้อยแล้ว
บ่โทรมาบอกกับบ้า
ฮ้อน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 พี่น้องเอ้ยนี่
บ่จัก
อ้ายแซ่บๆมื้อนี้ ข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องสู้คู่สู้คน แซ่บนัวน้ำกันพี่น้อง
นั่งใส่
ใช้ก็ได้นี่ก็ได้ตั้งนี่ก็ได้
น้ำปลา
อีร้อยหน้าตีนมาจ้ะ นั่งเยอะ
เห็นแล้วกิน
อืม
แซ่บน้ำกันพี่น้องมื้อนี้
เด้อพี่น้อง
นัวได้ใส่ข้าวต้มใส่ข้าว
ใส่เข่าพี่น้องเอ้ยฮะต้มใส่เข่า
อีร้อยน่ะกินนะ
ขาตั้งกล้องก็บ่อยากอยู่ว่ะไหลดิดๆลง เร็วพี่น้องมาเด้อ ร้านเช้าว่าสิไปลูกก้าพี่น้องเอ้ยว่านในร้อยกว่ามัดเพิ่นว่ามันเป็นได้ก็ได้หน่อยใช่ไหม
กล้าน้อย
ก้าน้อย
แกน้อยก็สั่น
แม่นมันห่าวแล้ว
ห้าวร้ายบ่ได้
หักพ่อยทางพ่อยนะ
เออห้าวร้ายผัดขาดนะฮะเนาะ
งามไม่เลย
แม่น มิ
เนี่ยฮะ แกงหัวกระเดียวบ่มี
อย่าบ่
หาบ่มี
หยาบ่มี
แม่น
อืม
คันแม่นกล้ายาวนั้นได้เป็นร้อยพุ่นละ
ให้เขาอีกเลย
จะบอกเขาบอก
ไปสิเขาข้างใน
ทั้งเช้าทั้งแลง
ไปสิเขาข้างแม่นี่
ตอนเช้าน่ะมันบ่เคยมือเด้เนี่ย
เออ ไปเบิ่งดูมือนะ <laughs>
โพงเบิด
พง
มือนี้จักทีละจักมาแล้วมือมือโพง
เอ้าว่านเลยนะระบ้าพุทธกิโลก็ยัง
คน รอนะเดี๋ยว
โอ้ย
พงฮะนะได้กิโลสามสิบตู้
โอ้ย เข้าไปกูเดี๋ยวไปลอยเพ้นโพงคันกูจิรอ
พงโอ้ยว่าจะเหม็นคัก
โตใหญ่อยุจิรออยู่พี่
บ่บ่บ่
เดี๋ยวมือหนาที่คุณมาให้อยู่หน้าน่ะโตตุ้ยตุ้ยมีแต่โตใหญ่
เมื่อนานแล้วพุทธเนาะ
ตัวอยากสู้อยู่
ตื้นเพราะ
อ่าที่เธอ ให้สิอีกหน่อย
ทำไม ทำไม
โอเค มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตัวอยากไปสู้คน
ตื้น
กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องเอ้ย พี่น้องจะกินไปทายถ้ำร้านเช้าลกกะ ห้าสิลกเดี๋ยวจักมัดบุเนี่ย อะไรนะ
อีรอดก็ไปเป็นตากล้อง
บัดข้าเจ้าจ้างมาคือมาอันถือแทะจ้างลำนา
<laughs> นั่นนี่แหละคันเข่า
เนาะ
คือว่าเขาจ้างวัน
ของพี่เนาะ
คือว่าถือเด้พี่น้อง
ละแสน
เขานี่แห้งถือเขาปะน้อยเนาะแห้งถือเลย
ข้าเจ้าจ้างถือหักลืมถามข้าเจ้าอันนั้น อ่าอันนี้กับไม่เท่าอันนี้
มาเท่านี้นะวันละแสนร้อยแปดสิบ
อืม
เออ
ตอนนี้ก็วันละแสนถือก็ตอนนี้
ละแสนได้บ่บวงคู่กันบ่
ได้ ถือแต่เข้าปะน้อยดิ
อืม
ตะกี้หกสิบเนาะ
อืม
ปลาเถอะคือนัวแท้ตัวใส่เป็นนัวน้อยเดียว
ก็ร้อยห้าสิบเนาะ
สงสัยกินข้าวเด้อ
เข้าไปทอง
สงสัยนัวย้อนอัน
แค่เขา
ข้าวสาร
ใส่ข้าวเอาไหมลูก อันน้องเจ้าเอาทำยังไง ยังไงกินไตเขาเนาะ
อีแล้วก็กินบอก
เก่ง ต้มไก่ฮะ
เสียงบอกเข้ามาเนาะ แล้วเห็นว่าหยังก็ฮึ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  โอ้ย เพื่อจะฮึเลยเจ้าก็จำแจ่บ่
เอาไปใส่มันลูก เพิ่งว่ามันละ
หนาเด็ด
แก้ว
เพชรและแจวยาน
น้องได้ใช่
โอ้ยเพิ่งขอให้
เราหมักใส่บอก
อ้าวนี่กินเองลูกใหญ่เลยแล้วใหญ่แล้วกินเอง
โอ้ย ปอดเจ้าก็หมักบอก
มัด มัดเถอะ
<laughs> เขาเห็นจะไปงานใดเขาจะถามหาแต่ปอดเขาบอก
อาเกมอยู่น้ำปลานุ่ยพี่น้องเอ้ย
เอาหนัง
บ่มีหายบ่
หืมวันนี้ก็นอนเขาตอนเขาออกไปให้นมนะ
อืม อืม
เพิ่งเติบจังได้ตื่น
เที่ยงเราไปส่งนมบ่
กินข้าวแล้ววัน
อืม
ก็นอนอยู่ออกไป
พ่อแม่ไปรับจ้างเฉยพี่น้องเอ้ย
อืมน้ำมัน
ซื้อนมกับขนมมาให้
อืม
กินข้าวเองอีกลอยนะใหญ่แล้วเก่งแต่ว่า ปีหน้านี่เป็นสาว
น้ำมือนะ
กินเลยไป
สาวก็เป็นสาว
เป็นสาวบ่ค่อยบ่เฒ่าบ่ค่อยนะ
สาวเนาะ
อืมบ่เฒ่าดอกเจ้า
เออเวยดิจี้ดีใจอะไรเลย
น้องสาวยังบ่เฒ่า
ไอ้จี้เงินลูกกายจี้บ่ยั่งนะบัดนี้มาให้น้อง
น้องย่อง
แหละ จักเนี่ยคนก็เป็นนะเจ้านะ
อยู่โน่นชูงเขาดำแล้ว
เนี่ยไก่มันบ่ยัง
ตาแห้งเลย
อืมไก่แห้งแล้วมื้อเห็น
เอา
เคยหลาตายลง
เป็นน้ำได้บ่
จักจะเพิ่นดูใจเลยยัง
ดู
ฝนตกมาซื้อแล้วก็บ่ได้ฮอดจังบ่จัก
ใช่ ดูใช่แล้วของเรา
อะไร มันยิงมาวันแล้วบ่ได้ถามบ่
อืม
ฝนบ่ได้ตกบ่
เราบอกกินหอดแม่ติ้งบ่บัดนี้ อยู่ในนู้น
อยู่พี่ขึ้นฮอดทั้ง
เขาชิว่า
เก่ง
นั้นอยู่ทั้งนั้นขึ้นฮอดทั้งนี้
จำเจียวจ้ะ
เห็นจะมาเขาก็เมื่อส่งจะเล่น
อื
บายบายนะ
ม
บายเนาะบายอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ยังบ่อยากเมื่อบัดนี้ บัดนี้เพิ่นบ่อยากเมื่อแล้ว โอ้เขาเห็นซับแล้ว
เมื่อบ่อยากมา
อืมเมื่อก็อยากมา
มาเพิ่นบ่อยากมา
อยากได้จับเลย
ตักเอาตักเอาตัก
เมื่อคืนจะงูเขียวมาแต่ใช่
เอาเขาเงินบ่
ไม่สมัครมีบ่เฮาก็จะว่าอยากเข่ายัก
คำบ่มีหมักมีมันก็สิเข้าคือว่า
เอา
เงาเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณสามทุ่มเนี่ย
ทำได้ทางเสียงไป
จะได้อยู่ว่ากู
อืม
ได้แล้วนั่นล่ะ
กว่า ทำบอกกว่าอีก
คือโตใหญ่แท้
ตัวใหญ่เลยเนาะ
ตัวใหญ่เติบ มากเงางูเขียวเนี่ยพี่น้อง ที่ซ้ำ
หมามีมันเห่างงงงง
ตอนกลางมันก็สิ
มึงเห่าหยังมึงเห่าหยังออกมาใจมันก็บ่ได้
ไม่ ซ้ำจำผ้าอยู่ดอกบ่
อืม
อ่าซ้ำซ้ำไม้ข้างกระติกนะฮะ
บัดนี้นะ มันจำนั่นแหละ
ง่ายเจอ
มองข้าจ้องเกาะนะ
มันจับมันอยู่ในใจก็ อยู่หัวกันได้
ไม่อยู่ในคันไดรถ จองข้ออยู่เนี่ยนี่ไม่
บ่แม่นมาบอกเลขงูเห่าบ่
คันที่หนึ่งที่สอง
จักเมียนยังพี่น้องเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเราเรื่องเลย
แม่นบ่จ้าคัน
น่าโชคหาลาภแล้วงู
ยามเพิ่นมาให้โชคเด้
โชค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 ว่าทั้งนี้ก็ได้
จองคอมแต่สิออกงูเห่าแท้แบบเบียนเบียนเด้
ว่าแม่นงูเห่าอันข้อเพิ่นจองนะเฮ้า
จองขึ้นเป็นยุดลง
อืม
ของมันหยัดมาเด้
ไฟครับบ่ได้เปิดทางหน้าบ้าน ในเช้าน่ะก็บ่ได้เปิดลืม
ลืมเปิด
คันยังอยู่กลางบ้านยังมาเนาะ
ก็เดียวว่า อืม ก็นึกว่าอัน ผมมีเฮาเขาเจ้าย่างไปย่างมาแถวนี้
ไม่ต้องเบิ่ง
อ่ะโอ้งงงอันนี้ก็ออกไปซ่อมมึงเสือได้หักบ่ทันได้ย่าง
นี่ลอย
ไม่ได้เสียแม่ไปนะ
ลงกันได กันย่างลงกันไดเลยพ่อเองก็น้องเลย ถืออัน งูเขียวกัด เลี้ยวหายังก็บ่มีเลี้ยวมาได้เนี่ย เอายังมาเฮ้ว่ะอันนี้ก็สิอยู่มีลงแต่มันเราเสียงดัง
เดี๋ยวเบิ่งในตีนบ่
ลงไปไม่ลง มันก็บ่ไปแล้ว
มันยาน
อืม มันก็บ่ไปแล้วมันก็หดเข้าให้แม่นหยังวะ
เฮ้ยเขา ของมันเห็นนะ
เดี๋ยวเบิ่งนะคันไดผ่านว่า
กินหน่อยเลย
จ่องข้ออยู่นั่นนี่มันคดมันจ่องอยู่นั่นนี่
ว้า
อ้าวว่ะ
ว
มีดอก
งูเห่าว่ะอันนี้ ของมันหัวกับหัวมันใหญ่เนาะงูเขียวหัวมันใหญ่เลย
จำได้จำหัวแต่ว่า
อืมหัวมันโป
อันนั้นว่าเซะ
จำหัวหาย
ทำเนี้ยทับสองนิ้วแล้วหัวมันก็จะบกกว่าเขาว่างูเห่าแล้วเขาว่า บอกง่าเอาโคมมาเอาโคมมาว่ะ
ลองอยู่ยังหน่อยแท้
แม่โคมมาซื้อเรื่องว่าว่างูเขียว เงาว่าป่ายไปเลยพี่น้องเอ้ย ตัวบุกใหญ่เนาะ ไล่มันไป วันที่เท่าไรบุมันเนี่ย
อะไรก็
สิบสิบสามบ่
แม่นบ่ บ่จื้อ
สงสัยวันที่สิบหกพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาให้เลข ตกใจเว้ย
เอา
ทีนี้ไต่ น้องน้อยย่าแล้วลูก
เป็นหางคือหัว
อ้า อยากกลัวเด็ก
หัวยังลูก กินอิ่มเด้อหลานสาวเอ้ย ไป
อยากกลัวเด็ก
ทำงานเมื่อเนี่ย เขามาผูกแขนอุดรบ่
แม่น
อืม
เราคิดว่าเฮาสิเข้ามาเป่าเราว่าเช้ายังบ่เช้าบ่เราอะ
อืมดาวริ้วมาอีก
อืมเฮาว่าเช้าแล้วมาหกแสน แล้วก็ลบมาเราอะยันเสียเวลากูสิโง่ไปให้เรา
อืม
แม่แจเฮือนเขาเฮือน
ในกกผ้าอ่อนเนี่ย
อืมอืม
อืมมาแล้วนี่
มันไป
เราก็งู
เราไปยังบ่ไกล
ตกใจเว้ยพี่น้องเอ้ยมันขึ้น คงใช้เพิ่นมาให้โชคให้ลาภอยู่ พอมันคดเขาแล้วมันก็คือใหญ่เนาะหัวมันก็ได้
อืม
ข้อมันก็ตัวใหญ่คือว่า เอ๊ะงูเห่าอ่ะ
มันเห็นหมาหยานมันก็พึ่งเหรอ
อืมมันก็พึ่ง กระโตมันก็ได้ หัวมันใหญ่แล้วว่ะ จนเอาไฟมาเยื่องมึง จะหูว่าเป็นอันนี้ งูเขียว
มือน่ะคือกันมันอยากกันเข่าในเฮือนน่ะโตซ้ำในมือน่ะ มันจะขึ้นในเฮือน
งูเขียวป่ะ
งูยังก็หรอกตอนน่ะ งูเห่าน้อยบ่
ว้าวเหาะ
โตซ้ำนี่แหละหรือซ้ำนี่ที่นี่โป้นี่แหละ
อืม แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
งานลง
ปลาเด้อนำเดี๋ยวมายัง
จะไปแล้วที
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุมสุขคนสุหมองสุบอนที่ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ บรรยากาศกระแดดคือเก่ามื้อเนี่ย
อีร้อยอีร้อยมันคือว่านี่
พอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณสุขุมสุขคนที่ติดตามพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี